แม้การเป็นตลกจะมีหน้าที่ในการทำให้เด็กทั้งหลายหัวเราะ แต่ก็ต้องระวังให้ดี <coughs> โอทิส เริ่มได้เลย เล่นตลกอาจเป็นอันตรายเพื่อนๆผมจะบอกให้ ถ้าเราทำเด็กๆหัวเราะลั่นอาจจะท้องแตกได้ ปฏิหากันจนตัวปริระวังไว้สิอาจมีโอกาส เด็กอาจขำสุดๆ หยุดไม่อยู่เล่นเอาหนูหนูฉี่ราดร่วงหล่นดังคลืนเอาหัวโขกพื้นตอนกลิ้งไม่รู้ทิศทาง สั่นไปจนทั่วปวดไปทั้งตัวหัวเราะจนเจ็บสีข้างก็พี่ต่อมบ้าจี้ระวังให้ดีไม่มีใครร่วงรู้ได้ ถ้าไปโดนมันยั้งให้ทันไม่งั้นขำพุ่งกระจาย ร่างกายของเด็กนั้นบอบบางต้องระวังอย่าแย่ให้ขำก็มุกที่เล่นอาจเป็นสาเหตุให้ฮาจนหัวขมำเคยอ่านมาว่ามุกทั้งหลายนั้นอันตรายตอนตบอาจทำเด็กให้ขำจนตัวแตกหมดก๊อกขำกลิ้งสลบ
กอกกอก
ใครล่ะครับ
ตำรวจ
มาทำไม
มาบอกให้เลิกร้องไง